กราบสวัสดีครับพี่น้องปองปาย เอฟ ซี ของป๋าจอนทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อมือนี้ทีมงานป๋าจอนกะ ได้มาอัปเดตได้มาเที่ยวงานวัดโคกตายอนะครับมาเบิงมวยมาเบิงเฉลิมพลมาลาคำมาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเห็นคลิปนี้อยู่กะอย่าลืมมาเที่ยวงานนำกัน ครับไปเบิงครับบริเวณเป็นจังใด ครับนี่มาถึงเสร็จเรียบร้อยเลยครับคนนี้ นะครับ วัดโคกตายอนะครับนี่บริเวณงานนะครับเด้อ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้เริ่มอยู่นะครับเนาะติดถนน สายสระบุรีหล่มสักนะครับสระบุรีหล่มสัก นี่นะครับ คือวัดโคกตายอนะครับ นี่ครับ บริเวณงานเดี๋ยวเดินไปอีกหน่อยนะครับเด้อ เดี๋ยวเดินไปอีกหน่อยบริเวณจังไหนนะครับเด้อครับตอนนี้นะครับเปิดกล้องมานะครับก็เดินทางมาถึงบริเวณงานวัดโคกตะยอ ตลาดทรัพย์สมอทอดอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับนี่ครับ บริเวณวัดนะครับตอนนี้ผมจะเดินเข้าไปให้พี่น้องดูว่าเป็นจังไหนนะครับเด้อ เดี๋ยวรอสักหน่อยนะครับ รอเดี๋ยวเข้าไปบริเวณงานวันนี้เฉลิมพลมาลาคำนะครับเด้อ
ก็ได้ห้าใบ
หมอลำบักจอบหลอยครับบักจอบหลอย
ยี่สิบบาท
ครับตอนนี้ถึงบริเวณวัดนะครับเด้อพ่อค้าแม่ขายเยอะจริงๆครับพี่น้อง
อยากได้อะไรต้องอธิษฐานเอา แต่ว่ามือของท่านจะ
สุดยอดจริงๆ
ต่อแถวเลยครับซื้อบัตรแล้วก็ต่อแถวต่อแถวสำหรับคนที่ล้วงอยู่นะครับต่อแถวเลย
งานนะครับวงดนตรีครับ
คือ นะครับจะขยับซ้ายไปเรื่อยๆครับขยับซ้ายของท่านนะครับขยับซ้ายไปเรื่อยๆ
ตอนนี้ยังไม่เล่นนะครับเนาะ บรรดาพ่อพี่น้องก็ยังมาไม่ครบอยู่
ซื้อบัตรด้านนี้นะครับจะมีจะมีป้ายบอกว่าติดจำหน่ายบัตรนะครับ
มาเลยครับไฟสวยงามจริงๆ
ขยับซ้ายของท่านไปเรื่อยๆนะครับซ้ายมือของท่านต่อแถวไป ในหนึ่งตะกร้าจะต้องมีบัตรแล้วก็ต้องมีไม้แย่
และแล้วก็มาถึงบริเวณงานนะครับ นี่ ปิดทองต้นผ้าป่านะครับนี่บริเวณศาลานะครับโอ้
แย่อะไรคุณ อ่าแย่นอน
สวยงามจริงๆครับวัดโคกตะยอนี่
เออ คงจะไม่
นี่ครับบรรดาสาธุชนผู้ที่ใจบุญใจกุศลทุกท่านนะครับ
เอาไปแย่อะไรเนาะ
ที่มาทำบุญในวัดโคกตะยอวันนี้ก็เยอะนะครับตอนนี้ยังกลางวันอยู่นะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่น้องดูกองอำนวยการนะครับ
อ๋อ ถ้าวันนี้ของเราออกหมดแล้วพรุ่งนี้เราจะเอาอะไรออกเมื่อวานนี้
อำนวยการ ครับตอนนี้ก็เดินทางมา ถึงวัดโคกตะยอเสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะ โอ้สวยงามจริงๆนะครับเนี่ย จัดฉากได้สวยจริงๆนะครับนี่กำลังถ่ายรูปกันหาเก็บไว้เป็นที่ระลึก นะครับ วัดโคกตายอ นี่ครับ ดูนะครับ
ตรงนี้แออัดยัดเยียดแล้วขยายมาทางด้านนี้ก็ได้นะครับคณะกรรมการสวยๆงามๆหน้าตาแฉลมช่ำช้อย คอยในความสะดวกกับพี่น้องสาธุชนคนใจบุญที่หลั่งไหลเข้ามาในบริเวณงานวัดโคกยอ
ดูนะครับตอนนี้
วันนี้เป็นคืน เป็นงานคืนแรก ดอกไม้ธูปเทียนทองตามกำลังศรัทธา ท่านจะบูชาน้ำมัน
สวัสดีครับพี่น้อง
ออกมาแล้วหรือก่อนเข้าท่านจะเห็น
เดินทางมาถึงวัด
องค์เงินองค์ทองท่านอยากรวยเงินหรืออยากรวยทองอยากรวยเงินก็
มานะครับตอนนี้ยังมาทันอยู่นะครับวัดโคก
เอาพวงเงินพวงทองปักที่ต้นโอ่งเงินอยากรวยทองก็ปักที่ต้นโอ่งทอง อยากได้ทั้งเงินทั้งทองก็ปักทั้งสองต้น
วัดโคกตายอ
ตามกำลังศรัทธา
ครับนี่มีที่ถ่ายรูปนะครับเนาะ มานะครับมาเที่ยวงานวันนี้มีมวยนะครับมีมวยนะครับมวยฟรี
หลังจากที่ท่าน
นี่ครับพี่น้องกำลัง ดอกไม้ธูปเทียนเพื่อจะทำบุญนะครับนี่
ตั้งแต่อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์
ไปทิ้ง
นี่ครับเวทีเฉลิมพลมาลาคำนะครับ
ผมว่าแล้วจะมีคนสงสัยเออไม้เอาไปทำไมครับ
มานะครับอยู่ที่วัดโคกตะยอตำบล
ซื้อบัตรทางนี้ครับซื้อบัตรทางนี้เลยขวามือสุดของท่าน
อ่าน้อง ตำบลหนองแจงหรือว่าเบอร์บึงสามพัน
นะครับ
ครับนี่คือทองสอยดาวนะครับ
เชิญเลยนะครับพี่น้องครับอย่ามองโอเอลังเลใจนะครับ
จับไข่ฉลากการกุศล
ของรางวัลเราทุกชิ้นนะครับ
เยอะจริงๆครับพี่น้อง
มี ซื้อบัตรนะครับซื้อบัตรแล้วก็ค่าแถวนะครับค่าแถวต่อต่อแถวเลย
ครับเนาะ มานะครับ มานะครับ ครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงเวทีมวยแล้วนะครับสสตพลนะครับนี่สมศักดิ์เหล็กการไฟฟ้าไปให้การสนับสนุนมานะครับ ที่เวทีมวยตอนนี้มวยยังไม่ชกนะครับเนี่ย ผู้ที่จัดมวยนะครับนะมานะครับ มาดูกันนะครับ มาดูมวยอยู่ที่วัดโคกตะยอนะครับวันนี้ทีมงานป๋าจอนรอพี่น้องอยู่นะครับ
ซื้อบัตรก็เข้าแถวนะครับตรงนี้นะครับเข้าแถวขยับซ้ายไปเรื่อยๆนะครับซ้ายไปเรื่อยๆ
ตอนนี้นะครับ จุดรับของรางวัลหรือวัดโคกตะยอนะครับจากไข่มัจฉาพาโชคหรือว่า จุด
ต่อแถวครับต่อแถวเรียงหนึ่งด้วยนะครับต่อแถวเรียงหนึ่งกันเลย
ล้วงไห ครับรางวัลมีจักรยานครับแล้วก็นี่
ครับผม
นี่
กรุณารักษาตะกร้าของท่านไว้เป็นอย่างดี
ครับรางวัลเยอะแยะเลยครับ
นะครับ และก็อย่าลืมรักษาไม้ของทางวัดด้วย
รางวัลเยอะจริงๆนะครับ นี่แต่ก่อนกำลังโฆษณาประชาสัมพันธ์รางวัลเยอะจริงๆนะครับพี่น้องโชคดีคืนนี้
เข้าแถว ครับเข้าแถวต่อต่อต่อแถวต่อแถวต่อแถว
แรก คืนนี้เป็นคืนแรก
อ่า ไม่ใช่แถวหน้ากระดานนะแถวเรียงหนึ่งนะครับแถวต่อกันโอเค
นะครับรางวัลเต็มไปด้วยหมดเลยครับ
นั่นแหละ
รางวัลมีเยอะจริงๆ
ครับ อ่าต่อแถวเรียงหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเห็นตรงไหนแถวสั้นก็ขยับได้นะครับแต่ว่าขอให้เข้าแถวเรียงหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ต่อไม่ใช่เข้าแถวหน้ากระดาน
เชิญครับท่านท่านนี้เลยครับ
นะครับ อ่าทางนู้นว่างนะครับซ้ายสุดว่างแล้วนะครับ
สายว่างแล้วนะครับเชิญเลย
ซ้ายสุดว่างแล้ว อันนี้เยอะเหรอ
คณะกรรมการกำลังประชาสัมพันธ์อยู่
กี่หลอด อ่าโอเคอ่า ที่ซ้ายไปที่ซ้ายไปนะครับคิวถัดมาครับคิวถัดมาใส่ตะกร้านะครับใส่ตะกร้าแล้วก็ล้วงไหเข้าไป นะครับ อ่า รับรองว่าหนึ่งหลอดมีของรางวัลทุกหลอด
ไม่มีฟาวครับ
ครับผมไม่มีฟาว เข้าแถวนะครับขอบคุณนะครับเข้าแถวเข้าแถว
ก๋วยเตี๋ยวราชบุรีอยู่ตรงหน้าเราเลยครับนี่เลยหน้าเต็นท์เลย
อ่านะครับนะครับก๋วยเตี๋ยวราชบุรีออกอีกแล้วครับก๋วยเตี๋ยว
คนไหนดวงดีเอาไปเลยนะครับ แล้วครับตอนนี้นะครับเนี่ยกำลัง
น้อง
ตักไข่พัชชาพาโชคหรือว่าจกไหนะครับล้วงไห
ไม่มีใครประกาศ ครับครับไม่เป็นไรครับ
ครับเนาะ
หนูชื่อแสงทองสีไพร ไม่ใช่ทองนะ ครับ
นี่ครับ
ครับครับครับ
นี่คณะกรรมการเยอะจริงๆนะครับรางวัลใหญ่ๆมีเยอะนะครับพี่น้อง
อ่ะทางนี้ครับทางนี้เลยนะครับ ยี่สิบบาทนะครับยี่สิบบาทเนาะ
เป็นชิปดีอยู่อยาก
อาซ้าย
นี่ครับ
จะมา
มือนะครับ
ผมนะ
เที่ยวงานวัดโคกตายอก็เรียนเชิญ
อันนี้ยี่สิบบาทนะครับแล้วก็ต่อแถวครับต่อแถว
เป็นไงได้รางวัลใหญ่บ้างหรือเปล่า ฮะว่ามา
เชิญเลยนะครับพี่น้องตอนนี้
นั่น
เอาต่อแถวทางนี้ครับต่อแถวทางนี้
เราให้กันสองทุ่มแล้วนะครับ
เอาเอา คนดวงดี
คืนนี้เป็นคืนแรกนะครับ
ได้มาม่ากระป๋องสามสี่
ใบละยี่สิบบาท
เราอยู่ด้วยกันถึงสามคืน
กระสอบ
ยังไม่ถึงสองทุ่มเลยของหมดแล้ว
นี่
ยังยัง
ฮะ
ยังเหลืออีกเยอะครับ
ให้ไม่อั้นใช่ไหมครับ
ไม่อั้นครับ เราแจกกันทั้งคืนนะครับถ้าพี่น้องไม่หนีนะครับ
นี่ครับได้สปอนเซอร์
อะไรนะ อ่าร้องได้ทุกที่เหมือนกัน โอ้โห
นะครับ
ครับ
ได้หมอนอีกครับ
ตัวเองนะครับร้องได้ทุกที่ ไม่ใช่ที่ข้างหน้านี้ไม่ใช่ข้างหลัง
ครับนี่
อ่านะครับขอบคุณที่ร่วมสนุกกัน นะครับบัตรยี่สิบบาทเงินของท่านนะครับร่วมทำบุญสร้างวิหารแก้วไปด้วยกันแม้กระทั่งจ่ายค่าน้ำค่าไฟจ่ายค่าหมอลำจ่ายค่าดนตรี
ลงทุนร้อยหนึ่งนะครับ
ทุกอย่างครับค่าใช้จ่าย
ทุกอย่างครับ
ครับ รุ่นจิ๋วไอตัวเล็กกำลังมัดนวมอยู่นะครับเนี่ย
เดี๋ยว ไปฝั่งนี้นะครับต่อแถวด้านนี้นะครับด้านนี้นะครับอย่าตรงตรงตรงที่ไหนนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่แถวที่หลักนะครับ
นี่คือทีมงาน
ขอให้คนข้างหน้า ล้วงไปก่อนนะครับแล้วก็ทยอยกันเดินเข้ามานะครับที่ละคนคุณคุณ
ไอ้นม
จะล้วงที
ถามหน่อยหนูมาจากบ้านไหนลูก
มาจาก บ้าน หนองแปมครับ
อ่าชื่ออะไรนะ
ชื่อรถไถครับ
รถถัง
รถไถ
รถไถ รถไถเล็กใช่ไหม แล้วชกมากี่ไฟแล้ว
ก่อนนะครับจะเพิ่งยื่นบัตรมา
ไม่ได้ครับ
เยอะใช่ไหม โอเควันนี้จะได้ดูในช่อง YouTube นะครับนี่ ไหนคู่ต่อสู้คนไหน คนนู้นใช่ไหม ตอนนี้กำลังมัดนวมอยู่นะครับ รุ่นนี้รุ่นน้ำหนักตัวจิ๋วนะครับกำลัง นวมพันนวมอยู่นะครับ อันนี้เป็นคู่แรกนะครับที่จะชกกับรถไถนะครับ ชื่ออะไรนะนม
ชฎาทองครับ
ฮะ
ชฎาทองครับ
เออชกกับรถไถใช่ไหม อ๋อเป็นคู่แรกนะ นี่คือไอ้หนุ่มรถไถนะครับจะชกเป็นคู่แรกชกที่โคกตายอนะครับ อยู่ในมุมน้ำเงินนะครับเนาะวันนี้นี่พี่เลี้ยงมีความมั่นใจมั่นใจเท่าไหร่ครับ มีความมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟิตมาดี
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบอ่ะดูกันต่อไปนะครับดูกันต่อไปนะครับเดี๋ยวรู้กันนะครับ
การนั้น
ตอนนี้
นะครับ
คู่แรกนะครับจะขึ้นคู่
จะเป็นเสาห้าสิบผู้พันโนดนะครับนะวันนี้มาแลกโหดกับ
มีเวทีสอตอ
เหนือเพชรต่อห้วยไร่วันนี้เหนือเพชรต่อห้วยไร่มาเข้าเวรแทนโตโน่นะครับส่วนคู่สิงห์ดำกับคมเพชรนั้นตอนนี้ดูแล้วไม่เหมาะสมที่จะขึ้นชกนะครับเดี๋ยวรอให้ตกลงกันได้หรือหาคู่ได้เราจะค่อยยกขึ้นมาใหม่ตอนตอนนี้เราขอยกออกนะครับสิงห์ดำสีดา จักตะวันโล ถือเลิกงามยามดีแล้วครับท่านพ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านโคกตายอตำบลบึงสัมพันธ์อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์จะได้ชมมวยในรายการคู่แรก
แฟนเอฟ ซี มวยเยอะ
ซึ่งเป็นมวยเสริมเพิ่มบ่อเดือครับ รถไถ สองพิชิตตึก และทางด้านฝั่งมุมน้ำเงิน สองพนมสิงห์
นี่ฝ่าย
ชฎาทอง สองพนมสิงห์ ติดตามไปรายการไม่มีครับเสริมเพิ่มเติมให้กับพี่น้อง
เป็นคู่แรกนะครับจะชกกันในคืน
มวยก็ต่อไปครับด้วยความเคารพครับ นักมวยขึ้นมานั่งคอยเลยครับ เสาห้า
นี่เป็นปี
ก็ขอสวัสดีครับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ทีมพนักงานจัดงานแข่งขันวันนี้ และก็ผู้สนับสนุนนะครับ
อันนี้เป็นมวยคู่แรกนะครับ
รวมกระทั่งท่านประธานชมรมมวย
รุ่นจิ๋วนะครับ
ของบึงสัมพันธ์นะครับวันนี้เรามาชมคู่ที่หนึ่งเปิดหัวครับสามยก นะฮะ นัก ชกมุมแดง รถไถสอพิชิตศึก นักชกมุมเงินครับชฎาทอง สอพนมสิงห์ วันนี้เจ้าบ้านกับเจ้าบ้านต้อนรับเจอกันครับจากบ้านบ่อเรือ
ยกสองยกสามยกนะครับ
เริ่มแล้วครับยก หนึ่งนะครับระหว่างแดงกับน้ำเงิน
สองยกสองพักสองครับ
คู่นี้เป็นคู่ ก่อนเวลานะครับเอาเลยครับเริ่มแล้วครับ ฝ่ายแดงก็ มาแล้วครับ แล้วครับ ใจเย็น ด้วยความเร็วของ
เอาละปอดเรือเจอกับหนองแกงเอา มาหมัดเพียงควายก็รถไถด้วย เป็นมวยที่ว่าไม่มีชั้นไม่มีเชิงนะครับ ดูอย่างนี้ก็เหมือนกับกระทิงดื้อยานี่เองครับแต่ในขณะเดียวกันว่าเจ้าชฎาทองน้องเจ้ามาลัยทองครับ ตอนนี้ก็ยัง หาสถิติยังชกให้บรรดาแฟนมวยได้ชมกันเป็นคู่แรก เสริม มวยประกอบรายการเดินหน้าเข้ามาหาครับ พยายามจะเคาะจะเกาะจะแทงทำดูครับเชิญ เอาตายครับแม่
พยายามจะตีเข่า
วันนี้พยายามจะแทง เคาะอีกที
พยายามจะตีเข่า
เอา
กำลังมันแล้วครับมวยคู่นี้ถูกคู่
กระดูกมวย กระดูกสามยกออกได้ออกเลยนอกได้นอกเลย หมดยก
ไปขุดบ่อขุดสระถมที่ถมดินแล้วก็ติดต่อได้
นะครับตอนนี้พี่เลี้ยงกำลังสอน
นะครับที่เป็นแมคโครโคกยอและคุณสุรชาติบุญละไมครับ
ไปนะครับนี่
ร้านชาติเจริญการยางลาหุนนะครับ
เอฟซีนะครับ เอฟ ซี
ใกล้ๆแถว
ต่อไปเป็นยกที่สองครับ
แจ้งให้ทราบนะครับว่าสามยกนะครับ
เริ่มแล้วครับคู่ก่อนเวลาระหว่างแดงกับน้ำเงิน
เอาละครับ
รถไถ
แยกทางตามยกที่สอง พยายามหมัดซ้ายหมัดขวาหมัดไม่มวยไม่มีตำรานี่สิครับไม่รู้ว่ามันจะมาจากไหนแล้วก็เอาเข้าไหน
ครับ
กระตุกแทงรถไถ ดูกันเป็นหนังตัวอย่างครับคู่แรก หักโหมเข้าไปนี่อันตรายครับ เอาเราพยายามเหลือ เนื้อหน้าราคาแพงหมัดซ้ายอ่ะ เอายังไงดีครับรถไถ สวยงดงามใส่ชุดขอบคุณมากกรรมการที่ข่าวเป็นกรรมการ
ตอนนี้กำลัง
อาจารย์อดุลยังไม่ชอบครับ
หมดยกที่สองนะครับ
ครับ
ต่อไปเป็นยกที่สามยกสุดท้ายครับ
และร้านสมศักดิ์หลังคาเหล็กโคกตะยอ
ยกนี้ยกสุดท้ายนะครับยกสุดท้ายยกที่สาม มวยรุ่นไอจิ๋ว นะครับมวยคู่แรกก่อนรายการนะครับแดงไม่เข้าแล้วแดง
นี่แหละครับ
ขยับแล้วครับ
เป็นมวยที่เรียกว่ามวย ตำราครับ เจ้ารถไถนี่เป็นมวยไร้ตำราครับ ถึงเจ้ายาอีกต่างหาก นี่ นี้ถือว่า อันตรายนะครับถ้าชกมือรายการใหญ่อย่างนี้นี่ออกจากบ่าออกจากหัวไหล่ไม่ได้ครับเล่นแบบนี้ไม่ได้นะครับ ใช่ มังกรที่
นี่ครับ
ในหมวดหรือว่าร้อยตำรวจเอกวิทยาแล้วก็
อันนี้กำลังทำการครับ
ไปที่ กับสิบเอกณัฐพลนะครับ
ตัวมือให้
ก็ชูมือให้เจ้า รถไถครับ รับชัยชนะ
เป็นฝ่ายชนะนะครับ
อ๋อ
มวยไทย ฉลองสมโภชหลวงพ่อศรีดาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อมันเปลี่ยนมุมกันอ้าวไม่เป็นไร
นะ
เหนือเพชรต่อไว้ไล่อยู่แดงเพราะอะไรกลับไปเหนือเพชรได้ อ่าเพราะว่าภาษีได้ถูกต้องสลับได้ครับสลับ
คู่นี
นี่เป็นคู่ที่สองนะ
้ ตามไปรายการเสาร์ห้าแล้วก็โมงครึ่งสองอะไร
ตอนนี้กำลังรำไหว้ครูกันสวยจริงๆนะครับ คู่ที่สองนะครับ
กำลังไล่ลำกัน ไล่ครู
ยอดคุณจะเขาจริงๆครับ ว่า หมาละที่
เสียงตบมือหน่อยครับ
คุณแผ่นเล็กต่อเจริญชัยครับ คุณแผ่นเล็กต่อมุมแดงนี่คือเหนือพยัคฆ์ตองห้วยไร่นักชกจากอำเภอหล่มสัก
นี่เป็น คู่ที่สองนะครับ เป็นยกแรกนะครับคู่ที่สองยกแรก
เพชรบูรณ์ครับ และทางด้านฝ่ายมุม ชายโครงที่สุดท้ายครับ
นะครับ นับแล้วครับดุลแล้วครับตอนนี้โดนสัก
เอาหายใจไม่ออกครับกรรมการนับไปถึงหกแล้วไหวไหมนับสู้ครับตา วันนี้เดินหากันอย่างรถบุรีครับโอ้ โหทำได้ครับยังให้โอกาสครับ กรรมการอดุลยังให้โอกาสนะครับอย่างนี้ หลังจากนั้นจะจบง่ายจะจบง่ายไหมครับต้องสู้ ครับโอ้จบเลยครับยังเหรอโอ้ยัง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 โทษทีครับ ประโยชน์ โทษฮะเดี๋ยวขอแจ้งให้ทราบไปยังประโยชน์ชัยครับ
ร้องไห้แล้วนะครับ
ประโยชน์ชัยสอง
โดนอะไรก็ไม่รู้ ไปยกที่สอง
พยายามพยายาม
ที่หัวจิตหัวใจนะครับทั้งมวย อาวุธดีใจไม่สู้ก็ ต้องไปอย่างนะครับ หักเหลี่ยมทุ่มเทลงไปครับไป แล้วพยัคฆ์นี่ ใช้ลูกศิษย์ศิลปะแม่มวยไทยนี่
ไปยกที่สามครับ
ต่อเลยครับยกที่สามชายพิจิตร
ยกนี้ยกที่สามเสียงระฆังดังขึ้นมา เล่นมองอย่างหลักเอาหายแล้วเอาอย่างมีการเตือนใจอ่ะสองสอง สองสองแล้ว สองต่อห้าต่อห้ามาโอ้ยเหนือพยัคฆ์ นะ โอ้โห ตีทิ่มไปสองดอก มาแล้วครับต่อห้า
มันปล่อยไปก็เจ็บ แพ้นอกนะครับคู่นี้แพ้นอก
เลยครับ
นี่ครับ นี่ผู้ชนะนะครับ
เทพภาคิน ครับ
มวยหน่อยครับ ปรบมือฮะปรบมือครับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอบึงสามพันครับท่านสุเทพเบียดีซึ่งเป็นกรรมการประธานในวันนี้นะครับ เป็นท่านนายอำเภอบึงสามพันของท่านประธานในพิธีคือท่านนายอำเภอบึงสามพันครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณสมชัยจันทร์คงวงศ์ครับประธานเจ้านิติรุ่งเจริญกิจครับผอครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
นี่คณะกรรมการนะครับผู้ที่ เป็นสปอนเซอร์และเป็นผู้จัดงาน
ขออนุญาตปอพลครับปอวุฒิไกรนะฮะโอ้โห ปออาวุโส รูปหล่อ ครับผอดศเชิญฮะผอครับนะครับนายอำเภอคนใหม่ ซึ่งใจถึงครับคนนี้คนนี้ ผู้หญิงต้องชั้นล่างครับผออืม
ท่านประธานจัดงานแข่งขันชกมวยในครั้งนี้ การแข่งขันชกมวยในครั้งนี้นะครับเป็นงานครบรอบ หลวงพ่อศรีดาจักรวโรนะครับครบรอบ สามสิบแปด ปี การแข่งขันชกมวยแล้วก็มีหมอลำนะครับทั้งสามคืนแล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับการจัดการแข่งขันชกมวยนะครับโดยชมรมมวยไทยบึงสะพานให้การ สนับสนุนนะครับการเปรียบคู่มวยนะครับเพื่อส่งเสริมเยาวชนนะครับให้มีการออกกำลังกาย
เออ หรือคุณก่อนให้ถ้าคนละร้อยเนาะ ดีไหม อ่าเฮโดกจบแล้วครับแม่ ทนไม่ไหวมีมีเลขที่
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยครับประตักตาลาย เข้ารวบในเลยครับ ดูที่ว่า สิบปีแล้วครับ อยู่กับท่านผู้กองจรูญ ดีมากครับ เพชรอาเซียนประตักตาลายหักแข้งขวา เพชรอาเซียนโดนคล้องในจับแล้วตีได้ไม่ได้ก็รับตีกับซ้ายประตักลาย ตีกับซ้าย ซ้ายคืนเพชรอาเซียนขาแม่ ขึ้นสูงเลยครับประตักตาลาย ประตักตาลายตี กองเชียร์มุมน้ำเงินเสียงดังลั่นตั้งแต่ยกแรกแล้ว มวยแล้วชกห้ายกนะครับ ถีบซ้ายไปตักลายขวาซ้ายก็คืนมาขวาไปซ้ายมา รวบแล้ว ดูสิว่าจะดึงลง จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ประเภทภาคี คือ รัดล้อตีตีเข้าซ้ายซ้ายมา ตีซ้ายตีเพชรเซียนตีประตักลายตี จับตาเขาไปแล้วเพชรเซียนตีเข้าซ้าย ตีเข้าซ้ายตีขวาคืน ประตักลายตี ประตักลายตี ติดเชือกครับ ยกที่สามครับ ตีเพชรเซียนประตักลายตี ประตักลายตี ต่อยขวาประตักลายจับได้แล้วใครตีใคร เพชรเซียนตีเข้าซ้ายตีเข้าซ้ายคือประตักลาย
ยกที่สาม
ว่าแข้งซ้ายเพชรเซียนต่อยซ้ายต่อยขวาลงขวาประตักลายประตักลายจับแล้วตีได้ไม่ได้พร้อมแล้วขวางหน้า ขวางตีเข้าซ้ายขวาคือเพชรเซียน โดนจับไว้ในขวาติดเชือกครับ เนี่ยพวกนี้ลวกไปเลยครับจับได้แล้วใครตีใคร ตี เพชรเซียนประตักลายเพชรเซียนประตักลายเสียหลักไปทั้งคู่ ตีเข้าซ้ายเพชรเซียนเพชรเซียนตีประตักลายก็ตี
จบจากคู่นี้จะเป็นคู่ของยอด
ต่อไปยกที่สี่ครับ
ไทย
ทั้งคู่ลงไป มาตักมาขึ้นมาลงทางขวา แล้วเข้าซ้ายซ้ายเพชรเซียน มาตักสับคอขวา สับแล้วบิดตีไม่ตีมาตักอะไรตีเขาซ้าย
เพชรอาเซียนพยายามแข้งซ้ายแล้วแข้งขวา ต่อยซ้ายต่อยไม่วางแข้งซ้าย
เพชรเซียนอยู่ข้างล่างครับ ยัง ยังเหลืออีกยกเดียวนะครับ ขวาไปขวาโอ้โห ดูสิว่าพละกำลังใครจะดีกว่ากันครับบิดตีไม่ตีใครตีใครตีอะไรเพชรเซียนตีเพชรเซียนเพชรเซียนมาตักละ
ดูกันด้วยสายตา อย่าขึ้นมาบนเวทีครับ วิทยา นะครับ แล้ว เชิญครับ
ไอแดงเป็นฝ่ายชนะครับ ครับวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับในงาน มวยอยู่ที่วัดโคกตะยอนะครับนะขอพี่น้องเดินทางปลอดภัยนะครับเนาะ นี่ครับผู้ที่แพ้นะครับก็